สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู การเปิดแอร์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์ 12,000 BTU นะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ต่อไฟบ้านนะครับ หลังจากที่ผมทดสอบใช้มาแล้วประมาณครึ่งเดือนนะครับ ก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ตอนนี้ก็ชาร์จ ได้ 37 แอมป์กว่าครับ 900 กว่าวัตต์ โหลดที่ใช้ไปก็ 58% นะครับ มันจะอยู่ 58 6 ถึง 60 ครับ เวลาช่วงกลางวันก็แดดมันก็จะร้อนๆครับ แต่วันนี้ก็มันแดดมาไม้หายครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ เปิดแอร์อยู่ที่ 25 องศานะครับ เวลาตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าครับ ผมเปิดมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ ก็ยังทำงานได้ตามปกติครับ ก็ทำแบบบ้านๆเลยครับ แบต4ลูกครับ จริงๆก็คือทำไมต้องเป็น4ลูกทำไมไม่ใช้2ลูก ก็คือตอนแรกผมมีแบต100แอมป์2ลูกครับ ตอนแรกจะใช้ระบบ12โวลต์ แล้วผมก็ลองมาทำติด แอร์นะครับทำ24ทำระบบ24ตอนนี้มันไม่พอครับ ผมก็เลยประหยัดต้นทุนก็ซื้อมาเพิ่มอีกแค่2ลูกครับ ก็คือต่อ24ระบบ24ครับ แต่จะว่าใช้4ลูก มันก็ ใช้ได้อยู่นะครับ การเปิดแอร์ในช่วงกลางวันนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งอากาศร้อนๆนี่ก็ แอร์ก็จะทำงานหนักมากขึ้นครับ โหลดก็จะใช้เยอะมากขึ้นครับ ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ไฮบริด 1,600 วัตต์นะครับ มี MPPT ในตัวนะครับ 40 แอมป์ ผมใช้แผงโมโนนะครับ 380 วัตต์ 4 แผงนะครับ ที่ run แอร์ตอนนี้นะครับ แอร์ 12,000 BTU ครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นอีกระบบหนึ่งครับ อันนี้เป็น 12 ครับ คือก็เริ่มเล่นระบบเล็กๆมาครับ ตอนนี้ผมก็เลยเอาไว้ run ตู้เย็นครับตอนนี้ มันก็ใช้งานได้ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ คือผมทดสอบในการที่ใช้ไมโครเวฟด้วย ไมโครเวฟก็ 800 วัตต์ครับ ก็ใช้ได้นะครับ 800 วัตต์ ก็ทำงานได้ ซักผ้า หุงข้าว ยกเว้นล้างจานครับ เพราะว่าจานต้องล้างเองครับ ถ้าล้างจานได้ก็จะดีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูแบตนะครับ เนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตมันก็ กินไป 24%นะครับ มันก็เหลือ 76 มันก็จะดิ้นขึ้นดิ้นลงครับประมาณนี้ครับ ระบบผมก็ จะปูปูปลาปลาก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ สายฟงสายไฟก็ไม่ได้เก็บนะครับ คือมันทำไปเรื่อยครับ เนี่ยผมก็จะเขียนไว้แอร์โซลาร์เซลล์ครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ ก็ ศึกษาเก็บความรู้นิดๆหน่อยๆก็ เริ่ม ประกอบเริ่มจากที่บ้านผมมาไฟมันดับบ่อยครับ ผมเล่นระบบเล็กๆก่อน 12 โวลต์นะครับ วันนี้ก็พามาชมในการ เปิดแอร์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ